สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของย่าต้อย ทำได้ by pp นะคะ ค่ะ มีส้มโอหนึ่งลูกค่ะ มาปอกส้มโอกันนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดในโลก และก็ไม่ขมด้วยนะคะ ย่าต้อยทิ้งให้เขาจนลืมต้นแล้วค่ะ การที่ ผู้ใหญ่มักจะบอกว่า ได้ส้มโอมาอย่าเพิ่งปอกนะ มันจะขม มันจะเปรี้ยว มันก็จริงค่ะ ปล่อยให้เขาลืมต้นก่อน ถ้าการลืมต้นแล้วเนี่ย เนื้อจะนิ่ม ปลูกจะปอกค่ะ <laughs> ปอกจะง่าย เวลาลอก เปลือกเขาออกมาเนี่ย มันจะง่ายมากๆ เนี่ยค่ะ มันจะนิ่มหมดละ บอก <laughs> ทิ้งให้ลืมต้น ไม่ได้ลืมอย่างเดียวค่ะ ทิ้งต้นเลยค่ะ มาเริ่มปอกกันเลยค่ะ ปอกง่ายๆสไตล์ย่าต้อยนะคะ ปอกหัวก่อนค่ะ วันนี้ใช้มีดเล็กนะคะ ปอกท้าย บ้านอยู่ริมถนนเนี่ยค่ะ จะลำบากอย่างเวลาเราทำคลิปเนี่ยค่ะ บางทีไม่สามารถที่จะเลือกหรือรอได้ เพราะมันมีรถขายของ รถส่งของวิ่งทั้งวัน ขั้นตอนต่อไป ตรงนี้เป็นแกนกลางเนาะ ค่ะ ทำเป็นกากบาทอย่างนี้แหละค่ะ ใช้ปลายมีด ดันออกนะคะ ค่ะกรีดลงมาอีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ ลงมาอีกนิดหนึ่งแต่อย่าให้โดนเนื้อค่ะ เพื่อเวลาเราลอกแล้วมันจะลอกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาเราแทงลงไปตรงกลางไม่ต้องกลัวว่าจะถูกเนื้อนะคะ ไม่ถูกเนื้อค่ะ เราใช้เนี่ยค่ะใช้ ปลายมีดเนี่ยดันออกมานะคะ ดันออกจากขั้วออกจากลูก ค่ะเห็นไหมคะ จะมี4แฉกค่ะ ค่ะเพื่อจะได้ ดึงแบบง่ายๆนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ใช้มือเราเนี่ยแหละค่ะ ดันออกไปเราจะเห็นว่าเห็นไหมคะ เกือบจะถึงเนื้อแล้วค่ะ บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้ด้านนี้ล่ะ ใช้ด้านนี้ก็ได้นะคะ แต่ด้านนี้ด้านหัวเนี่ยพอเราดึงปุ๊บเนี่ยมันจะออกแทบจะทั้งหมดเลยค่ะเหลือไม่เท่าไหร่ นี่ค่ะถ้าลืมต้นมันจะฉีกออกมาแบบง่ายๆเป็นแผ่นๆ ถ้ามันสดอยู่มันก็จะขาดพอเราดึงแล้วมันก็จะขาด นะคะก็จะเหลืออยู่นิดนึง ถ้าเขาทำขายเขาก็จะเอาออกให้หมดเลยตรงนี้ เราจะไม่เอาออกก็ได้หรือจะเอาออกก็ได้จะผ่าลงไปเลยแล้วก็ แกะเนื้อออกมากินเลยก็ได้นะคะ นี่คือด้านหลังด้านตูดเขานะคะเนี่ยค่ะ สามารถลอกออกหมดเลย ค่ะอยู่ตรงขั้วเนี่ยนะคะ เราพยายามทำตรงขั้วแล้วก็ดึงออกไป มันก็จะได้ทั้งหมด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่เอี่ยมสักเท่าไหร่ มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปถามแม่ค้าแม่ค้าจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย ถ้าเราถามเขาบอกทำยังไงถึงจะไม่ให้ส้มโอ ขม ใช้มีดคนละเล่มกับการปอก มีดที่ปอกข้างนอกเนี่ย1เล่มนะคะ แล้วก็มีดที่เราใช้ที่จะจิ้มลงไปข้างในก็อีกเล่มหนึ่งลองดูนะคะ ค่ะใช้ปลายมีดนะคะจิ้มไปตรงกลางเลยค่ะ ค่ะตรงกลางเนี่ย จิ้มลงไปลึกได้นะคะแล้วก็เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ปลายมีดเนี่ยกรีดตามรอยของกลีบของเขานะคะกรีดตรง กรีดเลยค่ะแต่ว่าอย่ากรีดลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าลงไปลึกเกินไปก็จะทำให้ถึงเนื้อ ค่ะตามรอยอะค่ะ เป็นร่องของกลีบอยู่แล้วเวลาเราฉีกเนื้อออกมาเนี่ยมันจะง่ายแล้วก็จะสวย เนื้อจะไม่ขาดค่ะ ค่ะเสร็จแล้วดึงเบาๆนะคะ ค่อยๆดึงค่ะเพราะบางทีถ้าสมมติว่า ไอตัวเยื่อที่หุ้ม มันอาจจะดึงทำให้เนื้อขาดได้ ค่ะ ก็จะไม่โดนเนื้อนะคะ นอกจากว่าถ้ามันดึงไอตัวหุ้ม มันก็จะออกมานิดนึง สวยค่ะ เสร็จแล้วง่ายที่สุดในโลกใช่ไหม ง่ายหรือเปล่า แล้วก็กรีดตรงนี้ พยายามกรีดตามรอยของเขานะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเฉือนเนื้อตรงเส้นกลางเนี่ยค่ะออกนะคะ เพื่อเวลาเราจะเอา เนื้อของเขาออก เอาใยออกจากเนื้อ ก็จะง่าย พยายามเอาออกให้เยอะที่สุดแต่ว่าอย่าให้โดนเนื้อ ถ้าเราใช้ตรงมือ เล็บแซะ ค่อยๆแซะไปมันก็จะทำได้แต่บางทีตรงหุ้ม ตรงปลายอะค่ะตรงปลายของกลีบอะนะคะมันก็จะมีไอตัวโค้งหุ้มมาเนี่ยตรงนั้นอะเราใช้ปลายมีดแซะนิดหนึ่งมันก็จะหลุดได้ง่ายขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะมันมักจะติดตรงนี้นะคะ ตรงมุมนี้ค่ะต้องระวังนิดนึง ถ้าอยากจะให้สวยก็ต้องเอาออกให้หมด ลูกใหญ่มากเลย ค่ะตรงมุมนี้ถ้าอยากให้สวยก็ค่อยๆเล็มนะคะ เกี่ยวตรงนี้ให้ออกไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 กลีบค่ะ ใน1ลูก ค่ะ คลิป ปอกส้มโอแบบง่ายๆ สไตล์ย่าต้อย ใครๆก็ทำได้ ง่ายที่สุดในโลกละ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบใจถูกใจเพื่อนๆ ย่าต้อยฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นการให้กำลังใจย่าต้อย ทำได้ by pp ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ